แคปคลิปนี้นะครับรับส่วนลดไปเลย 50,000 บาทนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับรถ 7 ที่นั่งนะครับตัวท็อปแล้วก็เป็นตัวขับ 4 ด้วยนะครับออปชั่นจัดเต็มแน่นอนนะครับแล้วก็สภาพดีนะครับรถสวยรับประกันเครื่องเกียร์กล่องนะครับ ECU 2 ปี 20,000 โลนะครับผ่อนอยู่เพียง 9,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับตลอดอายุสัญญาเลยนะครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับโนสตาคารถมือ 2ปทุมธานีราคาดีฟรีดาวน์นะครับวันนี้นะครับเราจะพามาดูเป็นรถ 7 ที่นั่งกันบ้างนะครับเป็นรถครอบครัวนะครับแล้วก็คันนี้บอกเลยว่าแรงแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นตัวขับ 4 นั่นเองสำหรับคันนี้นะครับเป็น Mitsubishi Pajero Sport นะครับ 2.5 GT นะครับปี 2011 นะครับเป็นตัวขับ 4 นะครับ 4x4 4 Wheel นั่นเองนะครับคันนี้นะครับราคาค่าตัวนะครับอยู่ที่ 499,000 บาทนะครับแต่สำหรับคลิปนี้นะครับใครที่แคปคลิปนี้ไปนะครับรับส่วนลดไปเลย 50,000 บาทนะครับเหลือ 449,000 บาทเท่านั้นนะครับผ่อน 9,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญาไปเลยนะครับ เรามาดูกันหน่อยนะครับว่าวันนี้คันนี้มีอะไรยังไงกันบ้างนะครับมาเริ่มกันที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับคันนี้นี่อย่างที่เห็นเลยก็จะเป็นภายนอกนะครับจะเป็นสีน้ำตาลนะครับสวยๆเงาเลยนะครับแล้วก็คันนี้นะครับจะมาพร้อมกับนี่นะครับไฟตัดหมอกนะครับตรงนี้แล้วก็จะเป็นหลอดไฟตรงนี้จะเป็นแบบโปรเจคเตอร์แล้วนะครับเป็นลูกแก้วกลมๆอย่างนี้ด้านในนะครับแล้วก็ดูได้เลยว่าไม่มีร่องรอยนะครับว่ามีรอยชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำนะครับเพราะตรงนี้เราก็มีรับประกันให้เหมือนกันนะครับว่าไม่มีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำแน่นอนนะครับถ้าซื้อไปตรวจเจอยินดีซื้อคืน 100% เลยนะครับโอเคแล้วก็ตรงนี้นะครับจะมาพร้อมกับ ที่ฉีดล้างกระจกที่ฉีดล้างโคมไฟนะครับโคมไฟหน้าตรงนี้ สำหรับตัวท็อปคันนี้นะครับแล้วก็ กระจังหน้านะครับเป็นแบบนี้เลยคาดโครเมียมตามสไตล์ Pajero เลยนะครับ คันนี้ปี 2011 นะครับนี่ เดี๋ยวเราพามาดูตรงห้องเครื่องกันต่อนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับรถปี 2011 นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็รถของเรานะครับทุกคันเลยนะครับมีรับประกันอยู่แล้วนะครับเครื่องเกียร์กล่องนะครับ ECU 2 ปี 20,000 โลไปเลยนะครับซื้อไปแล้วก็ไม่ต้องห่วงเลยนะครับว่าจะต้องไปทำอะไรเพิ่มหรือเปล่าหรือว่ากลัวโดนหลอกอะไรต่างๆนะครับไม่ต้องกลัวเลยนะครับตรงนี้ เราพามาดูด้านในตัวรถกันหน่อยนะครับนี่สำหรับห้องเครื่องนะครับคันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์นะครับดีเซล 2,500 ซีซีนะครับนี่ แล้วก็คันนี้นะครับให้ดูฝากระโปรงอะไรกันก่อนนะครับฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะครับแล้วก็นี่นะครับรอยจิกเข้าไป เป็นฝาเดิมแน่นอนนะครับแล้วก็นี่นะครับรอยเม็ดอาร์คอะไรต่างๆนะครับอยู่ครบเลยนะครับแล้วก็ให้ดูว่าไม่มี น้ำอะไรซึมอะไรต่างๆนะครับเครื่องฟิตแน่นแน่นอนนะครับแล้วก็มาดูข้างๆกันหน่อยนะครับนี่ รอยตะเข็บอะไรต่างๆนะครับนี่ คานหน้านะครับ รอยเม็ดอาร์คนะครับกลมสวยทุกเม็ดนะครับไม่มีบิ่นอะไรมาแน่นอนนะครับ คานหน้าสติกเกอร์อะไรต่างๆนะครับอยู่ครบเลยแล้วก็มอกนะครับนี่สติกเกอร์มอกก็คือดูได้เลยนะครับว่าเป็น เดิมๆจากโรงงานทุกอย่างแน่นอนนะครับ รถของเรานะครับทุกคันเลยมีรับประกันว่าไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนนะครับถ้าซื้อไปยินดี ตรวจเจอยินดีซื้อคืน 100% ไปเลยนะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันต่อนะครับสำหรับคันนี้ก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะครับนี่เดิมจากโรงงานนะครับคันนี้จะเป็นยางปี 2019 ด้วยนะครับ แล้วก็คันนี้จะเป็นยางขอบ 17 นั่นเองนะครับสำหรับใครที่อยากได้ขอบ 17 ก็จะเป็นคันนี้ได้เลยแล้วก็ซุ้มล้อนะครับนี่โค้งรับสวยๆเลยนะครับคันนี้แล้วก็นี่นะครับไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับแล้วก็จะมีตรงนี้ไฟเลี้ยวก็จะอยู่ด้านข้างกระจกมองข้างด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นโครเมียมนะครับเคลือบมาแบบนี้นะครับสวยเลยนะครับสำหรับตัว 2.5 GT ครับขับ 4 คันนี้นะครับ Pajero แล้วก็มือจับนะครับจะเป็นโครเมียมหมดแล้วนะครับแล้วก็จะมีเป็นบันไดนะครับทางขึ้นอย่างนี้นะครับเดิมๆจากโรงงานเช่นเดียวกันนะครับนี่มาสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราพาดูด้านในกันเล็กๆน้อยๆนะครับนี่นะครับสำหรับเบาะนะครับด้านภายในนะครับจะเป็นสีเบจนะครับสำหรับคันสีน้ำตาลคันนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวพาดูเม็ดอาร์คกันหน่อยดีกว่านะครับนี่นะครับนี่ ก็คือเม็ดอาร์คอยู่ครบลึกๆลึกแบบลึกสุดใจเลยนะครับนี่ว่าดูได้เลยนะครับว่ารถของเราเนี่ยไม่มีชนหนักเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับ โอเค มาเดี๋ยวเราพาไปดูด้านหลังกันต่อนะครับเก็บก่อนโอเค นะครับ มาโอเคนี่นะครับด้านหลังนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยก็จะมีที่ฉีดล้างด้านหลังนะครับฉีดล้างกระจกด้านหลังแล้วก็จะมีเป็นกล้องมองหลังนะครับแล้วก็ไฟนี่นะครับจะเป็นแบบนี้เลย ตามโฉมของปาเจโร่นะครับแล้วก็จะมีเป็นรุ่นนะครับนี่ปาเจโร่สปอร์ตนะครับนี่แล้วก็ตรงนี้จะเป็นคาดโครเมียมมาสวยๆแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นโลโก้มิตซูบิชินะครับ แล้วก็คันนี้นะครับด้วยความที่มันเป็นตัวท็อปแล้วเนี่ยมันก็จะมีเซ็นเซอร์มาให้ 4 จุดเลยนะครับตรงนี้นะครับ1 2 3 แล้วก็ 4 จุดนะครับแล้วก็เป็นตัวขับ 4 หรือ 4 wheel นั่นเองนะครับก็ดูตรงโลโก้ตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองเปิดด้านหลังให้ดูกันหน่อยนะครับโอเคครับตรงนี้นะครับสำหรับด้านหลังกันบ้างนะครับอย่างที่เห็นเลยก็เป็นรถ 7 ที่นั่งนะครับก็จะมีเบาะคู่หลังมาอย่างนี้ด้วยนะครับเป็นแถวด้านหลังนะครับถามว่าถ้าเราไม่ใช้เบาะด้านหลังนะครับจะสามารถพับเก็บได้ยังไงนะครับวิธีพับเก็บนะครับก็คือเราดึงข้างหลังตรงนี้นะครับแล้วก็ ผลักเบาะข้างหน้าไปนะครับ แบบนี้แล้วก็ดึงข้างบนอย่างนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ นี่ก็คือจะสามารถพับได้เลยนะครับ ถ้าเราพับ 2 อันเลยมันก็จะสามารถเก็บของได้เยอะขึ้นนะครับ แล้วมันก็จะเป็นแนวแบบระนาบเดียวกันเลยนะครับ ก็คือถ้านั่งกันแค่สัก 5 คนอย่างนี้นะครับ ก็สามารถเก็บของได้แบบเก็บกระโปรงกระเป๋าไปหลายวันอะไรเงี้ยครับ ไปท่องเที่ยวอะไรต่างๆ ก็คือได้สบายๆเลยนะครับ รถ Pajero เนี่ยด้วยความที่มันเป็นตัวขับ 4 ด้วยใช่ไหมครับ แบบว่าไปที่เป็นแบบน้ำตกทางยากๆอะไรเงี้ยครับ ที่มันชันอะไรต่างๆ ก็ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็นตัว 4 wheel นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวก็ผมจะลองพับขึ้นมาให้ดูนะครับ ก็เราก็ดึงขึ้นมาได้เลย อึ๊บ ชึบ นี่นะครับ แล้วก็เอาด้านในนะครับ พับลงมา พับ ให้มีเสียง กึกอย่างนี้ โอเค นี่ก็คือเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะเป็นสีดำดำแบบนี้นะครับ แล้วก็เบาะสีเบจเหมือนกับข้างหน้าอะไรปกติเลยนะครับ แล้วก็สภาพนะครับ นี่ให้ดูคานอะไรต่างๆนะครับ รอยเม็ดอาร์คนะครับ รอยเชื่อมนะครับ อยู่ครบหมดเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นฝาเดิมๆไม่มีชนหนักอะไรมาแน่นอนนะครับ ดูกันแบบละเอียดละเอียดเลยนี่นะครับ เข้ากันเสมอทุกรอยนะครับ เม็ดอาร์คกลม ไม่มีเบี้ยวเลยนะครับ โอเค มาเดี๋ยวเราพาไปดูที่ด้านในกันต่อนะครับ เดี๋ยวจะพาไปลองนั่งกันที่ด้านหลังด้วยนะครับ ว่ากว้างขนาดไหนนะครับ ว่าคนที่นั่งด้านหลังเนี่ยโอเคไหมนั่งได้หรือเปล่านะครับอ่ะสำหรับด้านนี้นะครับ วิธีจะเข้าไปนั่งด้านในนะครับ ก็คือกดนี่ข้างๆตรงนี้ได้นะครับ นี่ ปุ๊บ กดค้างมันก็จะพับ แบบนี้เลยนะครับ พับเสร็จปุ๊บขึ้นมา ลองเข้ามานั่งกันดูเลยนะครับ โอเค นี่นะครับสำหรับการนั่งด้านหลังผมจะนั่งที่ที่แบบ ปกตินั่งนะครับ ถามว่ากว้างเลยไหมก็ไม่ถึงกับกว้างเลยขนาดนะครับสำหรับด้านหลังอาจจะต้องเป็นคนที่ตัวค่อนข้างเล็กหน่อยประมาณผมเองก็ยังรู้สึกว่า นั่งได้นะครับ นั่งไกลๆก็ยังพอได้อยู่นะครับ นี่ แล้วก็ข้างหลังนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ถ้าเป็นเด็กอาจจะนั่งสบายๆกันเลยนะครับ เด็กๆนั่งสัก2คนอะไรเงี้ยสำหรับคนที่มีแบบว่าที่บ้านมีเด็กเล็กอะไรต่างๆนะครับ ก็ได้เลยนะครับสำหรับตรงนี้แล้วก็ถ้าถามว่าเป็นผู้ใหญ่นั่งเลยเนี่ยผมว่านั่งไกลๆก็อาจจะมี ติดขัดนิดหน่อยนะครับ ก็ค่อนข้างเมื่อยนี่ก็เราก็แจ้งกันตามตรงเลยนะครับสำหรับใครที่กลัวนะครับว่าข้างหลังจะร้อนไหมนะครับ ตรงนี้นะครับจะมีแอร์แยกแต่ว่าเดี๋ยวผมขึ้นภาพแยกให้ดูนะครับ ก็คือตรงนี้จะมีแอร์แยกเป็น2ช่องเลยนะครับ แล้วก็สามารถปรับ ความแรงอะไรต่างๆ ได้ที่ปุ่มด้านข้างนี้เลยนะครับ ก็คือสะดวกสบายนะครับสำหรับคนที่นั่งด้านหลังมากๆนะครับ ก็แบบนั่งกันไม่ร้อนแน่นอนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลอง ดูที่นั่งตอนกลางกันบ้างนะครับ ว่าแถวกลางเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ โอเค ครับผม ลองเข้ามาดูด้านในนะครับ นี่ถ้าด้านในเนี่ยตรงนี้ผมบอกเลยว่านั่งกันแบบว่าสบายๆเลยนะครับไม่มีติดขัดอะไรแน่นอนนะครับนี่นะครับแล้วก็จะมีเป็น นี่ ที่พักแขนแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นที่วางแก้วน้ำนั่นเองนะครับก็คือนั่งข้างหลังก็คือสบายแน่นอนนะครับ นั่งกันแบบครบๆได้เลยนะครับแล้วก็มีที่เก็บขวดน้ำอะไรตรงนี้นะครับก็ ใช้ได้เลยนะครับที่จับราวจับแบบนี้นะครับเวลาขึ้นลงอะไรต่างๆก็มีราวจับตรงนี้ก็ทำให้ขึ้นลงได้สะดวกขึ้นนะครับเพราะรถมันค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับแต่ก็มีบันไดให้เหยียบอย่างที่เห็นกันเลยนะครับ แถมยังมีจอด้านหลังนะครับนี่ตรงกลางเลยนะครับสามารถเปิด เพลงหรือว่าคอนเสิร์ตอะไรต่างๆเปิดการ์ตูนนะครับให้เด็กๆดูได้เลยนะครับสำหรับจอตรงกลางนี้นะครับก็ถือว่าใช้งานจริงได้ดีเลยทีเดียวนะครับโอเคสำหรับด้านหลังนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ นั่งสบายๆแน่นอนนะครับย้ำกันอีกทีนะครับใครที่สนใจคันนี้นะครับอยากได้ส่วนลดนะครับเพียงแคปคลิปนี้มานะครับรับส่วนลดไปเลยนะครับ 50,000 บาทนะครับจากราคา 499,000 นะครับเหลือเพียง 449,000 เท่านั้นนะครับรับส่วนลด 50,000 บาทไปได้เลยนะครับอ้อแล้วก็อยากจะบอกอย่างหนึ่งนะครับคันนี้อาจจะมีใครสังเกตเห็นนะครับว่าทำไมมีติดอะไรแบบนี้มานะครับเพราะว่าเราติดฟิล์มให้ใหม่แล้วด้วยนะครับสำหรับ Pajero คันนี้นะครับก็ถือว่าคุ้มๆไปเลยนะครับได้รับทั้งส่วนลดได้ฟิล์มใหม่อะไรต่างๆนะครับก็คือคุ้มมากนะครับ มาถึงด้านหน้าตัวรถกันบ้างนะครับนี่ก็ไล่กันที่ประตูก่อนเลยนะครับนี่ประตูตรงนี้จะมีสีดำคาดแล้วก็ ตกแต่งตรงนี้เป็นสีเบจนะครับแล้วก็จะมีเป็นแบบโครเมียมคาดแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีเป็นกระจกปรับไฟฟ้านั่นเองนะครับนี่ ก็คือขึ้นลงออโต้นะครับ สำหรับฝั่งคนขับนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับผมพาดู รอยเม็ดอาร์คอะไรต่างๆกันนิดนึงนะครับสำหรับขอบประตูนะครับนี่ เหมือนเดิมนะครับ มีรอยเม็ดอาร์คลึกๆครบๆอยู่ ทั้งคันทั้งประตูนะครับขอบไม่มีชนหนักอะไรมาแน่นอนนะครับ โอเค มาเดี๋ยวเราพาดูตรงนี้กันต่อนะครับสำหรับคันนี้นะครับ Pajero 2.5 GT ตัวท็อปคันนี้นะครับก็จะได้เป็นที่ปรับแบบไฟฟ้าแล้วนะครับก็คือกดปรับไฟฟ้าได้เลยนี่เลื่อนขึ้นอย่างนี้นะครับ นี่เลื่อนลงปรับเอนนะครับต่างๆนะครับ ได้แบบสบายๆเลยนะครับใครชอบเบาะไฟฟ้าก็คันนี้ได้เลยนะครับปรับไฟฟ้านั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทให้ดูกันด้านในนะครับว่ามีฟังก์ชันมีออปชันอะไรต่างๆยังไงบ้างนะครับโอเค มา นี่นะครับ เครื่องโอเคเลย กดปุ๊บสตาร์ทติดปั๊บนะครับ นี่อันนี้ก็ปรับเบาะลงได้ด้วยนะครับเผื่อมันสูงเกินโอเค แบบนี้นะครับ สำหรับคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมีภาพขึ้นให้ดูนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 265,000 นะครับ ก็ถือว่า ไม่ได้เยอะไม่ได้อะไรมากมายนะครับสำหรับรถ 7 ที่นั่งนะครับ โอเคครับสำหรับภายในมาด้านในกันต่อนะครับ นี่นะครับ กระจกด้านข้างนะครับ ก็จะสามารถพับได้แบบไฟฟ้านั่นเองนะครับ แล้วก็จะหุบปิดได้นะครับ นี่ทั้งสองด้านเลยนะครับ เดี๋ยวจะมีภาพขึ้นให้ดูนะครับ นี่ก็เป็นกระจกพับไฟฟ้าพับเก็บอะไรไฟฟ้าหมดเลยนะครับ มาต่อกันที่พวงมาลัยดีกว่านะครับสำหรับพวงมาลัยนะครับ นี่คันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นพวงมาลัยสีดำนะครับ แล้วก็จะมีเป็นแบบหุ้มหนังมาให้แล้วนะครับ แบบนี้นี่เป็นหนังแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีเป็น Kevlar นะครับคาดสีดำๆมานะครับสำหรับคันนี้นะครับ นี่แล้วก็จะมีเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ ก็คือจะสามารถ กดปุ่มอะไรต่างๆ ได้ แล้วก็สำหรับคันนี้นะครับ จะมีโหมด Cruise Control นั่นเองนะครับ เราจะสามารถกด Cruise Control ได้เลยนะครับ นะฮะ นี่นะครับมันจะมี on off อยู่นะครับ เรากด on ไปปุ๊บ มันจะมีขึ้นที่หน้าจอนะครับว่าโหมด Cruise Control ได้ใช้แล้วนะครับ Cruise Control ก็คือโหมดที่เวลาเราขับไป ทำความเร็วไปแล้วนะครับ ขับไปเร็วๆแล้ว แล้วเราจะไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลยนะครับ เรากดโหมด Cruise Control มันก็จะล็อกความเร็วไว้ตามที่เราต้องการนะครับ ก็คือใช้สำหรับการขับในที่ต่างจังหวัดอะไรไกลๆนะครับ ไม่อยากเหยียบคันเร่งนานนะครับ กลัวเมื่อยอะไรต่างๆ ก็สามารถใช้โหมด Cruise Control ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันเด็ด ๆ เลยนะครับ ที่สามารถใช้ได้แบบว่าใช้งานจริงได้ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีเป็นPaddle Shift นะครับนี่ Paddle Shift ตรงนี้ บวกแล้วก็ลบนะครับสำหรับคนที่ชอบแบบว่าขับขี่แบบเปลี่ยนเกียร์เองใช่ไหมครับ ก็สามารถใช้ Paddle Shift ตรงนี้ได้เลยนะครับ ใช้ยังไงนะครับ เราก็เข้าเกียร์ D มานะครับ แล้วก็เลื่อนไปที่นี้นะครับ เลื่อนไปด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีเลขขึ้นแล้วนะครับ เลข 1 เลข 2 นะครับ เราก็สามารถ เลือกได้เลยนะครับ ตามใจชอบเลยนะครับ ขับไปแล้วรอบขึ้นยังไง เราก็สามารถกดเลือกเกียร์ตามที่เราชอบได้เลยนะครับ ถือว่าสะดวกสบายมากนะครับสำหรับ พวงมาลัยก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนจอนะครับก็จะเป็นจอแบบว่าทัชสกรีนนะครับ เดิมๆจากโรงงานอย่างที่ผมขึ้นมาเมื่อกี้เราก็แตะค้างไว้ 2 วินะครับ มันก็จะ เริ่มใช้งานได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะสามารถใช้ได้เลยนะครับ CD นะครับ CD MP3 มีตัว Navi ด้วยนะครับคันนี้ Navi ด้วยแล้วก็ ดูนาฬิกาอะไรต่างๆ ได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ แล้วก็มาที่ตรงคอนโซลด้านหน้ากันหน่อยนะครับ ก็จะเป็นแอร์นะครับ คันนี้จะเป็นแอร์ออโต้แล้วนั่นเองนะครับ ก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ จะกดเป็นแบบโหมดออโต้เลย หรือเราจะเลือกเป็นแบบ manual ที่เราปรับเองก็ได้ตามใจชอบเลยนะครับ ตรงนี้ไม่ยากเลย แล้วก็มีคันนี้นะครับสำหรับคันนี้จะมีวิทยุแยกมาที่ด้านล่างด้วยนะครับ นี่เราก็สามารถกดอะไรต่างๆ ที่วิทยุตรงนี้ได้เลยใส่แผ่นซีดีอะไรพวกนี้นะครับ เรียกว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะครับ แล้วก็สภาพภายในกันหน่อยนะครับคันนี้ภายในนะครับก็คือเบาะไม่มีฉีกขาดชำรุดแน่นอนนะครับ แล้วก็เป็นเบาะสีเบจนะครับ ตัดกับคอนโซลหน้าที่เป็นสีดำนะครับ ตัดกันแบบสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะมีภาพขึ้นให้ดูด้านในนะครับ ว่าภายในเนี่ยสภาพสวยงามมากๆนะครับ ต่อมานะครับคันนี้นะครับก็จะเป็นตัวเกียร์กันต่อเลยนะครับ คันนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ อย่างที่สาธิตให้ดูเมื่อสักครู่เลยเกียร์ออโต้แล้วก็จะมีเป็นโหมดนะครับ ตรงนี้ที่เป็นขับ 4 นะครับ ก็สามารถปรับได้เลยนะครับ ว่าจะขับเคลื่อน 4 ล้ออะไรตรงไหนยังไงนะครับ ก็สามารถเลือกที่หัวเกียร์ตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับ ด้านในอะไรต่างๆ ก็จะประมาณนี้นะครับ เรามาสรุปกันหน่อยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เป็นรถ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ 2.5 GT ปี 2011 นะครับ สีน้ำตาลนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็เป็นตัวขับ 4 นั่นเองนะครับ คันนี้นะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 499,000 นะครับ แต่ถ้าใครดูคลิปนี้นะครับ แล้วแคปคลิปนี้มานะครับ ก็จะได้รับส่วนลดไปเลยนะครับ 50,000 บาทนะครับ สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ที่ Line @starcar นะครับ @STARCAR Star Car นะครับ แคปแล้วก็ พิมพ์มาใน Line @Official ได้เลยนะครับ จะมีแอดมินคอยตอบว่า อ๋อ มารับส่วนลด 50,000 บาทจากคลิปนี้นะครับ ก็จะได้รับส่วนลดตรงนี้ไปเลยนะครับ ห้ามพลาดเลยนะครับ บอกเลยว่าลดกันแบบเยอะมากจริงๆนะครับ เพราะว่าเป็นรถ 7ที่นั่งนะครับ แล้วก็ได้เป็นตัวขับ 4 นะครับ สภาพสวยๆ ใหม่ๆนะครับ พร้อมกับออปชั่นต่างๆนะครับ จัดเต็มเลยนะครับ ก็คันนี้นะครับ เป็นรถ สวยนะครับ สภาพดีนะครับ แล้วก็มีรับประกันนะครับ เครื่องเกียร์กล่อง ECU นะครับ 2 ปี 20,000 โลไปเลยนะครับ ใครแบบว่าไม่มั่นใจในการออกรถนะครับ ว่าเครื่องจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า เราก็มีรับประกันตรงนี้รองรับให้แล้วนะครับ แล้วก็อย่างที่แจ้งทั้งหมดทั้งมวลนะครับ คันนี้ผ่อนอยู่เพียง 9,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ตลอดอายุสัญญาเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจก็รีบแคปแล้วก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าใครสนใจไม่สะดวกแคปนะครับ ก็สามารถโทรมาที่เบอร์ที่ขึ้นด้านข้างไว้ได้เลยนะครับสำหรับเบอร์ผมนะครับ เบอร์โน้ตนะครับ 0909976129 นะครับ โทรมาติดต่อสอบถามกันก่อนได้เลยนะครับปาเจโร่ถ้าใครไม่ชอบสีน้ำตาลนะครับ บอกไว้ก่อนเลยว่าเรามีให้เลือกถึง 3 สีเลยนะครับ มีสีขาว สีบรอนซ์แล้วก็สีน้ำตาลนะครับ ตอนนี้ปาเจโร่นะครับ หรือว่าใครหารถ7ที่นั่งแบบไหนอยู่ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์อะไรต่างๆ มาได้เลยนะครับ เรายินดีอ่านยินดีตอบทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับ หารถแบบไหนก็พิมพ์หรือทิ้งเบอร์ไว้ที่ด้านล่างที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็พอกันเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับ ใครสนใจก็อย่าลืมแคปมารับส่วนลดกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ